สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องนะจ๊ะเหมือนเก่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สไตล์พูดของน้องก็จะแบบนี้เด้อจ้ะ วันนี้น้องจะมาต้มแซ่บปลากดจ้ะ นั้นซื้อมาเยอะจ้ะก็เลยแบ่งไว้นี่จ้ะสองตัวใหญ่เลย ก็จะมาต้มแซ่บนะจ๊ะ ต้มแซ่บใส่เห็ดชิเมจินี่จ้ะ แล้วก็เครื่องก็จะเยอะนิดนึง มีพริกทอดพริกสดตำหอมแดงก็จะใส่มะขามเปียกแทนมะนาวเด้อจ้ะบ้านน้องชอบแบบนี้ รากผักชีใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะจ๊ะเนาะ <coughs> หอมแดงบุบ อันนี้ก็ปลาร้าต้มสุกนะจ๊ะเนาะ อันนี้น้องก็จะใส่ทั้งผักชีใบเลื่อยผักชีไทยต้นหอมนะจ๊ะ อันนี้ก็มีชูรสนิดหน่อยแล้วก็เกลือนะจ๊ะ เครื่องที่น้องจะต้มยำไอ้ต้มแซ่บนี่จ้ะ ส่วนปลานี่น้อง จะทำปกน้องก็ยังไม่ได้หั่นนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวน้องก็จะหั่นปลา เดี๋ยวก็ค่อยมาลงมือทำกันเนาะจ๊ะเนาะ มาอร่อยด้วยกันเด้อจ้ะบ้านน้องนะจ๊ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ยังมาติดตามรับชมคลิปให้อยู่นะจ๊ะเนาะ ถ้าไปบ้านไหนช้าก็ต้องขอโทษขออภัยก็จะไปหาอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาลงมือทำกันนั่นแต่ปลานี่น้องก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะจ๊ะเนาะ จ้ะมาลงมือต้มแซ่บกันนะจ๊ะมาลงมือต้มแซ่บกันเด้อจ้ะหม้อก็เดือดแล้วนะจ๊ะ น้องก็จะใส่เครื่องต้มแซ่บก่อน เสียดายนะจ๊ะ เกลือนะจ๊ะเกลือกับชูรส แล้วก็มีปลาร้านัวนะจ๊ะเนาะ ปิดฝาสักนิดนึงค่อยใส่ปลานะจ๊ะเพราะว่า ปลากดนี้มันคาวนะจ๊ะเนาะ ค่อนข้างคาว เราค่อยให้หม้อเดือดมากๆเราค่อยมาใส่นะจ๊ะเนาะ บ้านน้องนะจ๊ะก็จะทำแบบบ้านน้องนะจ๊ะนี่เด้อจ้ะ ถ้าเผื่อถูกใจก็ทำตามได้จ้ะแล้วก็ไปพลิกแพลงเป็นสไตล์ของตัวเองนะจ๊ะเนาะ กับข้าวแต่ละบ้านก็จะ บางครั้งก็แบบเดียวกันแต่ก็ชอบใครชอบมันอาจจะทำแตกต่างกันไปนิดนึงจ้ะ แต่น้องรอหม้อร้อนมากๆน้องที่จะมาใส่ปลานะจ๊ะนี่ปลาอยู่ตรงนี้ <laughs> มันไม่มีที่ตั้งกล้องค่ะ <laughs> จากหม้อก็เดือดมากแล้วนะจ๊ะ เราต้องใส่ตอนหม้อเดือดๆอย่างนี้จ้ะ นี่จ้า จ้ะเดี๋ยวปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งก่อนนะจ๊ะเนาะ ค่อยมาใส่เห็ดกัน ทำไม่ยากจ้ะต้มแซ่บเนาะ ปลากดนี่มันก็สุกไวอยู่จ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็สุกเดี๋ยวเราให้มันเดือดๆก่อนเราค่อยมาใส่เห็ด เมื่อกี้ปรุงรสเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะจ้ะเนาะ จืดนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยจ้ะ ตา เมกาเซฟนะจ๊ะเนาะเนี่ย จับกล้องเองก็เอียงหน้าเอียงหลังหน่อยจ้ะมาใส่เห็ดชิเมจินะจ๊ะเนาะ เอาให้เห็ดสุกสักหน่อยหนึ่งเราค่อยมาใส่ ผักชีฝรั่งผักชีไทยต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ต้มแซ่บปลากดน้องก็สุกแล้วเด้อจ้ะ ถ้าดูถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องหน่อยเด้อจ้ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะ เผื่อมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยจ้ะเด้อน้องกับพิธีกรก็จะตามไปให้กำลังใจอยู่จ้ะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชมเด้อจ้ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ทั่วโลกจ้ะขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะจ๊ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวค่อยตักเสิร์ฟจ้ะ